เปิดพัดลมไม่ได้นะ
โอเคครับ
อ่ะพูดถึงโปรเจกต์ในวันนี้หน่อยค่ะมิกหรือว่าพัดก็ได้อ่ะ
พูดถึงงานในวันนี้หนะครับมันเป็น
คุณพัดค่ะให้คุณพัดพูด
โอเค จริงๆวันนี้เป็น โปรเจกต์เหมือน Grand Opening ครับสองบริษัทใหม่ในเครือของพี่จี๊บนะครับบริษัทแรกก็คือเป็นบริษัทของพัดที่พัดเป็นคนดูแลนะครับเป็น community ใหม่ที่จะทำสื่อออนไลน์ให้กับศิลปินในเครือ LOVEiS นะครับก็จะมีการเปิดช่องการผลิตรายการ แล้วก็รับผลิตรายการเป็น production house ด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ด้วยในส่วนของฉันปะ
และแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของพี่มิก
มีไงฮะ
เชิญค่ะ
มามีส่วนร่วมยังไง
เล่าสิ
เธอเล่าของเธอสิ
อะไรคะ คือก็
เราพูดเลยดีกว่า
เราพูดเราไม่ได้รู้เยอะไงเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราพูดไปเรื่อย
เดี๋ยวช่วยเสริม เดี๋ยวช่วยเสริมเดี๋ยว
อะไรนะ
วันนี้มาเป็น CEO เป็นผู้บริหารเราต้อง
ช่วยเสริม เอ
ค่ะ
อ
นำเสนอแผนโปรเจกต์
อาจจะไม่เหมือนก็คือค่ายนี้ก็เปิดขึ้นภายใต้มิกนะคะแล้วก็พี
พี่จี
่จี๊บก็แบบว่าร่วมทำด้วยกันแล้วก็น่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะคะในวงการเพลงมากขึ้น
๊ บ
อะไรที่ยอมใจอ่อนมาเปิดค่ายเป็นตัวเป็นตน
ตังเขาถึง
บางทีความจริงก็ไม่ต้องบอกเลย
เขามาจีบเขามาจีบมิกยังไง
ใช่ คือทุนเขาใหญ่อะไรนะคะ
เออ
เขามาจีบเรายังไงเขามาจีบเรายัง
เขาใหญ่
คือต้องบอกว่าเราก็มีเวียนไปหลายแวะเวียนหลายค่ายแต่พูดตามตรงว่าค่ายนี้นะแค่ตรงที่นั่งประชุมกันอ่ะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ไง
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาเราก็แบบว่าอ้าว
สมองแล่น
มันชนะใจ
ที่เนี้ยแหละที่สำหรับเรา
คือมี service ที่ดี
สวิตที่ดีมีขนมมีอะไรให้กินตลอดเวลาแล้วศิลปินของเราอ่ะจะไม่อดด้วย
อ่า
เขาเป็นห่วงเรา
ใช่
เบอร์แรกคือใครครับเบอร์แรก
อันนี้เบอร์ 0.5 ค่ะ
เขาไม่ยอมให้เป็นเบอร์แรก
เพราะว่าเบอร์แรกเดี๋ยวหาต่อไปเรื่อยๆคือเดี๋ยวเราจะเปิดออดิชั่นต่างๆเพื่อให้เด็กแยกกันเพื่อเป็นเบอร์หนึ่งแต่เนี่ยเขา standby 0.5 เขาอยู่แล้ว
อ่าอย่างมิก
จริงๆพอคุยกับพี่จิ๊บแล้วเขานำเสนอยังไงบ้างหรือเขาต้องการอะไรบ้าง
ไม่ไปถึงก็ไปอวดเขาอย่างเดียว
ว่าเรามีของดียังไง
ใช่ศักยภาพ
โอ้โห
คือไปถึงตอนแรกพี่จิ๊บก็น่าจะไม่ได้รู้จักเราตอนแรกเพลงเรายังไม่ได้ออกด้วยแล้วเราก็ทัดบอกเขาว่า
อ่า
เดี๋ยวคอยดูนะคะเดี๋ยวเพลงหนูดัง
อ่า
แล้วเดี๋ยวพี่จะมาง้อหนู
อ่า
ฉันอยู่ใน moment นั้น
แล้วก็จริง
เรามีความมั่นใจอย่างนั้นเลย
ไม่พูดไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าเราอยากให้เขาชวนมาอีกเพื่อเราจะได้ดื่ม
อ่า
drink อะไรแบบว่า
อ่าอ่า
ในนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือกินฟรีอย่างนี้เหรอหรือไง
ใช่แล้วโชคดีที่เพลงมันดังไงคะไม่งั้นเขาก็ไม่โทรมาหรอกค่ะ
ไม่แล้วตอนเขาโทรมาเขาว่าไงบ้าง
เขาไม่ได้โทรหาหนูเขาโทรหาผู้จัดการกับ
เออ
กับคุยกับทางฝั่งพัดด้วย
ให้ดีลให้
ใช่ใช่ครับทางเขาก็พูดว่าถ้าเพลงหนูดังแล้วพี่ไม่รีบเซ็นอ่ะ <laughs> ไม่ทันแล้วนะคะ
โอ้โห อ่ะแล้ววันนี้
ถ้าใน part ของเป็นผู้บริหารเรามันจะต้องวางแผนยังไงบ้างสำหรับค่ายเรา
เออใช่
มีคนวางให้ค่ะ
จริงๆเรามี concept หรือแบบ policy ของค่ายไหมว่าอยากเป็นแบบไหนยังไง
จริงๆหนูมองภาพรวมเป็นแบบหลายๆแบบเลยนะ อุ๊ยอะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะ ไม่
อ่ะ concept หรือ policy ของเราเป็น
คือคอนเซปต์หนูจริงๆหนูก็พยายามมองหาศิลปินหลายๆรูปแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้จำเป็นพูดกันตามตรงว่าบางทีอาจจะแบบ ไม่ได้จำเป็นต้องหน้าตาดีมาก แต่ก็ต้องมีเพราะว่าค่ายก็ต้องหาเงิน
ให้เกียรติ 0.5 ด้วย
ใช่ เพราะ <laughs> คือมันต้องมีความตัวแม่ เซ็กซี่ สวยน่ารักอร่อยกลมกล่อมอยู่ในคนเดียว
ใช่ จะยากอ่ะ ไม่มีใครมาเบอร์หนึ่งได้หรอก
แล้วหลักเกณฑ์ล่ะคะหลักเกณฑ์ในการ
คัดเลือกเข้ามาอยู่
ถ้าเข้ามาอยู่ในค่ายเรา
เราก็มองหลายอย่าง เพราะว่าจริงๆเราแอบเปิด audition ไปแล้วเราก็มองเรื่องแบบเสน่ห์ charisma หรือแบบบางอย่างของน้องด้วย จริง ๆ ก็หลักๆด้วยก็เรื่องดวง เพราะมีคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเราบอกว่าเดี๋ยวเอาดวงไปดูก่อนว่า match กับเราไหมก็จะมีเรื่องมูมาเกี่ยวด้วย
แสดงว่าให้เขาสมัครเป็นศิลปินต้องเอาดวงไปดูก่อน
ใช่ค่ะ อาจจะต้องอาบน้ำมนต์หรือว่าเลิกดูฤกษ์ดูยามในการเข้ามา cast
ถ้าถูกใจมากๆแต่ดวงไม่ถึงก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
คือหลักๆเน้นดวงแข็งปะ
ดวงแข็งที่ทำงานกับพวกเรา
ไม่ดวงแข็งหรือจิตแข็ง
จิตแข็งด้วย
แล้วทำไมเราถึงไม่ให้เขาเป็นเบอร์แรกอ่ะ
เขาไม่ไปรับงานแล้วหนูจะเอาเงินจากไหนเข้าค่ายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ต้องดึงไว้ก่อน
ใช่
คือถ้าเบอร์หนึ่งเนี่ยเบอร์หนึ่งของค่ายแต่ละค่ายเนี่ยคือตัวทำเงินเลยนะคะ
ใช่
คือตู้มตู้มค่ายรวยเอารวยเอา
แต่เราคือตัวใช้เงิน
ตัวใช้เงิน
ให้ balance
แต่ว่าเราก็ยอมรับใน 0.5 ของเรา
ใช่ เพราะว่า
เบอร์หนึ่งของ
ได้ดันได้ไหม
0.1 ค่ะ
ย่อลงไปอีก
ยังไม่ถึง 0.5 เลย
อย่างนี้ล่ะครับ อันนี้มาในฐานะอะไร influ หรือศิล
โน เป็นตัวอะไรตัวอะไร
รายการที่ดังที่สุดของ
เป็นดีอะไร
หนูเป็นตัวว่าดีแม่ค่ะ เพราะว่าแม่พีก็คือ ตัวแม่ดีว่า
อ่ะในส่วนของพัดนั้นบ้างดีกว่าพัดกับน้องพีค
ครับ
โปรเจกต์อะไรยังไง
ก็คือจริง ๆ บริษัทมาซี่ครับเราผลิตรายการให้ priority ให้กับศิลปินในค่าย Love Is ก่อน แล้วก็พี่พีคเป็นศิลปินคนแรกของค่าย ที่เราดึงมาผลิตช่องให้ แล้วก็รายการแรกให้ครับ ชื่อว่า Sing My Sis ซึ่งคอนเซปต์รายการแล้วก็คอนเซปต์ทั้งหมดมาจากตัวพี่พีคเอง ใช่พอเขามาคุยแล้วก็คุยกับพี่จี๊บแล้วก็เริ่มผลิตเลย ทันทีอ่ะเล่าให้เขาฟังซิรายการเราอ่ะ
ดูเรื่องยัง
รู้เรื่อง รู้เรื่องคือเป็นรายการที่หนูอยากทำมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาเดบิวต์เป็น
take สอง take สอง take สองอ่ะก่อนที่จะไปดีบุ๊
ก่อนที่จะมาทำเพลงมาออกซิงเกิลนะคะ หนูก็อยากทำรายการนี้ แต่พอตอนทำเพลงไปเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำจนเราได้เจอมาซี่อะค่ะแล้วพอคุยกับสิทธาเรารู้สึกว่า เนี่ยหนูมีทีมที่จะทำให้แล้วอะไรเงี้ยเราหนูไม่อยากทำแบบว่าทำไปแล้วก็ มันง่อยหรือมันแบบทำแล้วมันแบบไปไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะเราไม่มีความแบบ ประสบการณ์เรื่อง YouTube เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมาเจอสิทธัสสุดท้ายก็เลยอ่ะมารวมทีมกันมาทำด้วยกัน
แต่กระแสของรายการเราก็เป็นที่พูดถึงอย่างมาก ๆ เลยสำหรับในการเลือกเพลงที่หลายคนคิดว่า มันจะต้องขนาดนั้นเลยเหรอมีบางเพลงมันดูพยายามมาก
คือหลายเพลงที่ร้องยากแล้ว นักร้อง ตามร้านนึกออกปะที่เขาต้องโชว์อะคือผ่านไปได้เลยเพราะเพลงนี้ยากมากแต่ไม่เกินขนาดของซิด ซิดทำให้มันแบบดูง่ายไปหมด
คือทุกวันนี้หนูไม่ได้ขายอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าต้องรอ cover เพลง มันเยอะมากก็ต้องจำเนื้อจำทำนองแล้วด้วย skill เราก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ เราต้องใช้ความพยายามสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ย อันนี้คือตั้งใจมากๆนะคะ ตั้งใจมาก
ปีนี้เลื่อนแน่เป็น 0.2 จาก 0.1 ขึ้นมา 0.2 แล้ว
ซึ่งเขาตั้งใจมากนะครับ เวลาถ่าย Sing My Sis ครั้งหนึงเนี่ยจะถ่ายประมาณ 2-3 เทป แล้วก็อัดเพลงแยกอีกประมาณ 6 เพลง เขาใช้เวลาในการเตรียมเพลงทั้งหมดอะค่ะ3วันเพื่อท่องเนื้อ แล้วมาถ่ายแล้วก็พักอีกวันหนึ่งคือ week หนึ่งไม่ต้องทำอะไรแล้วอะค่ะ
หนูก็เลยทุ่มเทกับรายการ
ใช่ คืองานที่หลาย ๆ คนเสพไปนั่นคืองานที่โคตรมีคุณภาพ
แล้วแขกรับเชิญที่เราเลือกมานั่งกับเราก็ไม่ธรรมดาน้องพีค
ใช่
แต่ละคน
มีโอกาสได้เจอศิลปินรุ่นพี่เยอะเริ่มเยอะแล้วค่ะ ก็ดีใจที่เขาก็แบบมีบางคนอยากมาออกด้วยแม่นิกก็มาแล้วเหลือซิเอิร์ฟค่ะ
อ่ะพี่เอิร์ธมีคิวไหมครับให้ 0.1 กับ 0.5
คือพี่พีคทำงานทุกวันแต่ว่าหนูทำงานวันเดียวนะครับ ยังไม่ match
กัน
ใช่
มันก็เลยไม่ได้ตรงสักที
ใช่
อาจจะคิดปีหน้า
แต่ใจทางพี่จิ๊บหมด
เอาไว้ชาเรามีโปรเจกต์อะไรเสริมขึ้นมาไหมหลังจากที่เปิดใหญ่โต
ในมาซี่ก่อนนะครับมาซี่ปีนี้เราผลิตรายการไปทั้งหมด 3-4 รายการแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่ๆจะได้ดู teaser รายการใหม่ของปีนี้อีก 2 รายการใหญ่นะครับ แล้วก็ในส่วนของการรับผลิตในส่วนของ part production house เรามีไปรับผลิตให้กับ The Styler ของพี่แอนเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ผลิตให้กับศิลปินคนอื่นๆ เพิ่มขึ้นปีนี้ก็เดี๋ยวจะมี ศิลปินในค่ายอีก 3-4 คนที่ต่อคิวมาให้เราผลิตรายการแล้วก็ช่องให้
อย่างในส่วนของรายการใหม่อะมันยังเป็นแนวที่ต้องเกี่ยวกับเพลงลิงก์กับเพลงห
ไม่เลยครับ
ไปได้เลย
ไม่เลยครับ ก็รายการใหม่ที่จะได้ดูในวันนี้ก็มีทั้งรายการผี รายการที่เราเอาคนอื่นที่ไม่ใช่ศิลปินในค่ายมาเป็นพิธีกรหลักบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อวนเวียนให้ช่องมันหลากหลายมากขึ้น
ความที่คอนเทนต์ในตลาดตอนนี้มันเยอะมากๆเลยอ่ะพัดคิดว่าอะไรที่มันเป็นจุดเด่นของมาซี่ที่มันจะออกมาตีตลาดเป็นแล้วแข่งกับรายการอื่นๆ
จริงๆจริงๆนะวันเนี้ยครับพัดว่าจุดแข็งของมาซี่เลยคือหนึ่งเรามีศิลปินที่แข็งแรงมากๆ แล้วก็เอามาทำคอนเทนต์อันนี้คือ key หลักที่เราตั้งใจเปิดบริษัทนี้มานะครับแล้วก็ส่วนคอนเทนต์นะครับพัดเชื่อว่าทีมของเราเต็มที่มากๆ แล้วก็พัดอยู่ในออนไลน์มา8 ปี 9 ปีแล้ว ก็คิดว่าน่าจะทำให้บริษัทขับเคลื่อนไปได้
แล้วในส่วนของมิก
ค่ายเพลงเรา
ค่ายเพลง
ค่ายหนูก็ไม่เมื่อกี้เขาบีบว่าเขาเริ่มมีศิลปินนะ
ใช่
เมื่อกี้แอบคุยแล้ว ศิลปินในปีนี้ของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 456,000 คน
ออกทุกวัน
เพื่อให้มันดูใหญ่พูดให้มันดูใหญ่มันดูเวอร์
ปล่อยเพลงวีละเพลง
ใช่ เป็นวิละเพลงที่ปล่อยออกมา ก็สำหรับใครที่ติดตามนะคะ One Love นะคะ ก็ไม่อยากคุยอะไรมาก เพราะว่าเป็นคนที่ลงมือทำแล้วก็ทำออกมาดีมากจริง ๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เรามั่นใจในตัวศิลปินเบอร์ 0.5 ของเราคนนี้ขนาดไหน
มั่นใจ 0.5 เท่า
ต้อง 0.5
0.5 นั่นแหละ
แล้วจริงๆจะมีเพลงของเขาไหมเพราะหลายคนก็เรียก
จะมีไหม
เขามาเตอบอกว่าเขาอยากมีเพลงเต้น
ใช่
เขาอยากมีเพลงเต้นเพลงยั่วๆเพราะว่าเห็นบอกอุ้ยแม่มีเพลงเต้นเลิศๆอ่ะอยากมีบ้างเดี๋ยววันนี้จะได้เห็นกับตาว่าเต้นเป็นยังไง นะฮะเดี๋ยววันนี้เขาจะเต้นครั้งแรกดูเป็นการขยับเขยื้อนร่างกาย เราจะมาดูกันว่าใช่เราจะมาดูกันว่าการเคลื่อนตัวของเอิร์กและปลาอานนท์อะไรจะแรงกว่า
จริงๆแล้วกดดันไหมกดดันไหมกับการที่เขาคาดหวังว่าเราจะต้องเป็นศิลปินเป็นหน้าเป็นตาของค่าย
ก็กดดัน เพราะว่าเราก็ทำได้ดีอยู่แล้ว แต่จริงก็ไม่กดดันมาก เพราะว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบบว่า ดันเราเพราะว่าเราอยากจะเป็นตัวแม่เบอร์หนึ่งไง แต่ตอนนี้เราเป็น 0.5 อยู่ เราต้องพยายามพัฒนาฝีมือร้องสด หรือแม้กระทั่งรับงานอะไรเงี้ย
ทานข้าวก็รับ
ทางค่ายภูมิใจ
จริงๆเอออยากจะบอกน้องๆที่จะมาเป็นศิลปินค่ายเราเขาต้องมีความสามารถหรือต้องมี
หนูคิดว่าทุกคนที่แบบว่าที่ชอบด้านร้องเพลงอ่ะหนูเชื่อว่าทุกคนมีแบบเสน่ห์ของตัวเองเนาะบางคนอาจจะแบบร้องเก่งพูดเก่งอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนลองมาแบบออดิชั่นกันเพราะพี่มีเขาเลือกจากแบบว่าจากความมีเสน่ห์ตรงนั้นจริงๆไม่จำเป็นต้องร้องเพราะมากไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีมากอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
กว่าจะได้ไอเพลงเราของตัวเราออกมาอันใหม่เรามันยากไหมมีเขาด้วยความที่ไอ้น้อง
ค่ะ
ด้วยความที่เพลงเราก่อนอันนี้มันดันทำมาตรฐานได้สูงมากอ่ะ
คือยากไหมแม่ แม่เป็นคนทำแม่เป็นคนทำ
กำลังนึกอยู่
ว่ายากไหม
ก็ไม่ยากหรอกแล้วแต่คนชอบ
ถ้าหลังชอบง่ายเขาก็ว่าง่าย
คือกดดันมาหลายคนคาดหวังว่ากลับมามันจะต้อง
มันต้องขึ้นไปอีก
คือหนูว่าหนูไม่กดดันหนูคิดว่าถ้าเกิดว่าหนูชอบอะยังไงหนูก็ปล่อยว่ามันเริ่มจากตัวเราชอบก่อน ถ้าเรา happy พี่มี happy ปล่อยมาคนจะชอบไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบเพลงแบบไหนมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็จะดีใจถ้าทุกคนชอบมากๆใช่
โดยเฉพาะผู้ชาย
ใช่
ดังนั้นศิลปินเบอร์แรกน่าจะเป็น
ผู้ชาย
ไม่เราแอบคุยไว้แล้วบอกว่า ถ้าสมมุติเรามีเด็กมาออดิชั่น แล้วคนนี้หล่อมากเรา taste มากอ่ะ ให้ปัดไปอยู่ค่ายอื่นค่ายเพื่อนบ้าน เพื่อเวลาจีบกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไปดูกินเด็กในค่ายใช่ไม่กินไก่วัด
นี่คือแผนการตลาดใช่ไหม
ใช่
ดูหน้าพีค
เราปัดไปบ้านเพื่อนบ้านก่อน
เข้าใจแล้วทำไมพี่จี๊บไม่มาตรงนี้
เอาฝาก
เอาสุดท้ายแล้วให้แต่ละฝั่งฝากว่าติดตามอะไรยังไงบ้าง
โอเคอ่ะเธอฝากก่อนไป
ทำอะไรอ่ะ
ฝาก
เดี๋ยวเปิดมีออดิชั่นเดี๋ยวมีออดิชั่น
ก็เดี๋ยวมีออดิชั่นก็น้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะเข้ามาโชว์ความสามารถหรืออยากมาเป็นศิลปินในค่ายก็อดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ปลายปีนี้เห็นเขาว่ากันว่าเดี๋ยวจะมีปล่อยเปิดตัวศิลปินในค่าย ถ้าทันนะคะสำหรับ
ต้องทันค่ะ
อันนี้เพิ่งต้นปีเอง
ต้องทันส่วนมาซี่ครับก็ฝากช่องหลักนะครับของทาง Love Is ก็คืออารีสัมพันธ์นะครับแล้วก็ฝากช่องที่เราไปผลิตให้นะครับทั้งสไตเลอร์ทั้งของพี่พีคเองพีสยานะครับแล้วก็ฝากติดตามว่าปีนี้เราจะมีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมครับ
อ๋อแล้วก็ฝากดู MV เพลงใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้วันนี้เขามีโชว์ซิงเกิลใหม่ของเขาด้วยนะคะ
ไปแล้วก็มี
ปักตะกร้าโชว์ที่แรกวันนี้นะคะ
จะปล่อยแล้ววันที่ 28 นี้
ปล่อยจริงฮะ
ปล่อยจริงๆแล้วค่ะ ปล่อยแล้วค่ะ
แล้วก็วันนี้หนู perform ไทยเก๊กนะคะรอ
ชนะแล้วได้
ขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณทุกคนนะคะ